อ่าเพจอู่กลางร่มนะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ อีกคลิปหนึ่งที่ถ้าไม่ดูก็คงคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ เรื่องไส้กรองเกียร์ CVT Jazz GD มีไส้กรองไหม มีสี่ลูก ต้องเปลี่ยนไส้กรองขี่หมื่นโลขี่แสนโลต้องเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับ ในคู่มือซ่อมอาจจะไม่มีบอก ปกติ รถ Jazz GD ส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ เปลี่ยนแปลงจากแบบเกียร์รุ่นเก่ามาเป็น CVT นะครับ แบบใช้สายพาน อันนี้เป็นเกียร์ลูกยอดนิยมนะครับ ถ่ายวันไม่รู้กี่รอบ ผ่าดูไม่รู้กี่หนนะครับ ข้างในมันมูเล่ขับมูเล่ตาม มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดมูเล่ขับมูเล่ตามมันนะครับ มีสายพานนะครับ เป็นสายพานโลหะ ข้างไม่เสีย ไม่ถึงเหล็กนะครับ ข้างไม่ถึงเหล็ก อย่างนี้นะครับ ข้างไม่ถึงเหล็ก สายพานไม่เสียนะครับ ถ้าถ้าเหล็กโผล่มาข้างนอก แสดงว่าสายพานสึกนะครับ ตัวร่องวีนี้สึก ใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ไม่ค่อยเจอครับ Jazz GD จะสายพานขาด <coughs> อันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์แบบนี้ เกียร์แบบลักษณะนี้ อันนี้ประกอบอยู่ก็คงดูมองไม่เห็นภาพกันก็ผ่าชิ้นส่วนออกมาแยกดูนะครับ อ่ะจิรเมธมาช่วยจับหน่อยแล้ว อันนี้เป็นชุดชุด control ด้านหน้านะครับ เป็นชุด เราชอบเรียกกันว่าสมองอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือลิเนียนะครับลิเนียก็จะประกอบอยู่กับชุดนี้ลิเนียเป็นเป็นวาล์ว control วาล์ววาล์วปล่อยน้ำมัน ปล่อยน้ำมันไปปล่อยน้ำมันกลับนะครับ ให้ไปดันให้ให้น้ำมันเข้าไปดันสายพาน เข้าไปดันมูเล่ขับมูเล่ตามนะครับ ด้านล่างนี้ก็คือไส้กรองเกียร์ครับ ลูกใหญ่ เรียกว่ากรองละเอียด ถอดออกมาได้นะครับ แต่ว่าต้องรื้อวิธีการเปลี่ยนมันไม่สามารถเปิดก้นแข้งได้ ต้องรื้อเกียร์ออกมา แล้วถึงจะเปลี่ยนได้ กรองลูกหยาบเนี่ยประมาณหนึ่งแสนกิโลเปลี่ยนกันหนึ่งครั้งนะครับ ข้างในมันไหนกิโลเมตรเอาเอาข้างในที่ผ่าแล้วมาดูหน่อย ปล่อยล้มไปไม่เป็นไร เอาที่ผ่าแล้วที่ผ่าแล้วอขอดูด้านในหน่อยครับ รถวิ่งสกปรกแค่ไหนนะครับ เราไม่เคยเปลี่ยนกันอย่าว่าแสนเลยครับ ผมเห็นมีแต่สองแสนขึ้นทั้งนั้นเลย ไม่มีใครเปลี่ยนเลย นี่นะครับ ข้างในสกปรกมาก ของใหม่มีขายนะครับ ลูกหนึ่งประมาณพันห้าร้อยบาท เบิกศูนย์ได้นะครับ รอหน่อยช่วงนี้ของแท้ Honda นะครับ อันนี้เราเบิกเปลี่ยนได้แล้วลูกนี้ก็คือหนึ่งแสนกิโลเปลี่ยนหนึ่งครั้งก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่นักหนา มีจังหวะยกเกียร์ลงมาเปลี่ยนซีลรั่วเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ก็ให้ช่างทำการเปลี่ยนได้นะครับ หาร้านทำรถตรงรุ่นเขาทำได้นะครับ ทีนี้ <coughs> ก็จะมีออยเกียร์ ออยเกียร์ก็คือการระบายความร้อนน้ำมันนะครับ ส่วนมากก็จะเข้าไปในหม้อน้ำ น้ำมันก็จะพุ่งมาจากชุดสมองเนี่ย วิ่งออกไปน็อตด้านหลังเกียร์ เอาชุดนู้นมาเฟิร์ส เอาชุดนู้นมา เดี๋ยวให้ดูชุดนี้นะครับ เฟิร์สไปเอาครีมไอ้แดงๆที่ปลดปลดปลดไส้กรองมาดิ อ้าวหลุดแล้วนี่หว่าเฟิร์ส น้ำมันที่ดันไปก็จะเข้ารูนี้นะครับรูนี้ ออกด้านหลังเกียร์ อ่ะ ออกด้านหลังเกียร์เป็นรูนี้ วิ่งไปหาหม้อน้ำนะครับ วิ่งไปหาหม้อน้ำก็จะมารูนี้ ข้างในก็จะมี cooler นะครับ วิ่งออกมากลับรูนี้ แล้วก็กลับมาไหลกลับที่เส้นนี้ กลับไหลกลับก็มาเข้าเส้นนี้ เส้นนี้ ก็คือมีแป๊บอยู่สองฝั่งเนาะ ด้านเกียร์ปุ๊บ เจลเมตรมา ฝั่งไหลกลับเนี่ยเขาใส่กองหยาบไว้เดิมๆนะครับ กองหยาบ กองหยาบหน้ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เปลี่ยนมานับรุ่นทั่วแล้วนะครับ แบบนี้ กองหยาบเนี่ยข้างในก็ เหมือนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ด้านใน มีโอลิงกันไว้ ใส่ไปตรงนี้ แต่เจ้ากองหยาบนะตัวปัญหา มันสมควรจะเปลี่ยนทุกๆสามหมื่นโลหรือสองหมื่นโลนะครับ บ้านเรายิ่งวิ่งกันแบบเลขไมล์ไม่ขึ้น แต่ว่าขับรถ ใกล้ๆเดี๋ยวใช้ระยะเวลานานๆนะครับ ทางเพจเนี่ย เจอปัญหากับรถรุ่นนี้บ่อยมาก ก็เลยทำการย้าย ย้ายเจ้าลูกเนี้ย เพราะว่าสองหมื่นโลจะให้ยกเกียร์ทุกครั้งก็จะคงจะใช้ที่เนาะอยู่ข้างใน <coughs> เราก็ย้ายออก แจ๊สเจนสองเจนสามหรือว่าเป็นซีวิคเขาก็ย้ายไปไว้ข้างนอกหมดนะครับ เขาคงประสบปัญหาจากผู้ใช้เนาะเขาถึงแก้ไขในเจนสองเจนสาม เราก็ เวลาประกอบเกียร์เข้าไปใหม่เราก็ลูกนี้เราก็ไม่ใส่เลยทางเพจไม่ใส่ แล้วก็ย้าย ย้ายมาใช้ของแจ๊สตัวสองนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ ลูกหนึ่งประมาณ อ่าหกร้อยห้าสิบบาทเจ็ดร้อยบาทคงไม่เกิน อันนี้เป็นแบบของเทียม ของเทียมก็ใช้ได้นะครับสองร้อยห้าสิบ สามร้อยบาท ขายึดแล้วแต่เลยจะ modify จะประดับทางไหนจะ สร้างแบบไหนนะครับ ให้เข้าใช้งานกับตัวเอง นี่นะครับ แป๊บน้ำมันได้ไหลออก อันนี้เป็นน็อตถ่ายเนาะน็อตถ่าย มีแม่เหล็กดูดตะกอนออกไว้ แต่มันก็ดูดแค่ตะกอนส่วนหนึ่งนะครับ ตะกอนส่วนใหญ่ก็ตกอยู่ในไส้กรอง ถึงดำเหมือนเมื่อกี้ อันนี้เป็นน้ำมันขาออกนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันขาเข้า ด้านหลังนี้เป็นน้ำมันขาเข้า ขาเข้าก็อยู่ในเบ้าเมื่อกี้ เราก็ไม่ถอด เราก็ไม่ใช้ไส้กรองไว้ในเลยมันถอดยาก ระยะเวลาใกล้ๆหมื่นสองหมื่นโล เราอยากเปลี่ยนไส้กรองเราเปลี่ยนไม่ได้ ทางเพจก็จะแก้ไขเป็นแบบนี้นะครับ ทำมาให้ดู จะเห็นกันไหมเนาะ อ่ะ เราซ่อนไว้นู่นนะครับ ใต้พัดลมตัวใหญ่ นี่นะครับ ดูด้านล่างเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ อยู่ใต้พัดลมนี่ตัวใหญ่ พลาสติกใต้เครื่องก็ไม่ติดนะครับ หลบพอดีนะครับ มีขายึดสแตนเลส ถึงเวลา ถอดเปลี่ยนง่ายนะครับ ยืดอายุการใช้งานของรถบ้านเราเนาะ เราคงใช้ จี ดี กันอีกหลายปี ผมคงคนหนึ่งแหละที่ยังใช้ จี ดี อีกหลายปีครับ น่าใช้ประหยัด อะไรถูก คล่องตัวนะครับ ถ้าสนใจจะนำไปใช้หรือจะมาติดตั้งที่นี่ ไม่เคยห่วงนะครับ ไม่ดูคลิปนี้เสียใจนะครับ ซ่อนได้นะครับ ปกติเลย ใช้สายไม่ต้องซื้อสายน้ำมันอะไรเพิ่มเลยนะครับ หาขายึดทำอย่างเดียว ทางเพจมีเลย เราแก้ไขได้จังหวะที่เราจะยกเกียร์ลงมา เปลี่ยนซีลคอหลัง เปลี่ยนซีลต่างๆ เปลี่ยนไฟวินนะครับ ปัญหายอดฮิต ทางเพจรับจัดการรุ่นนี้อยู่นะครับ Jazz GD นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์เจ็ด นะครับ City สองพันสาม ถึง ZX นะครับ สองพันแปด นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามติดตามรับชมครับ